วอลเปเปอร์ที่หน้าจอมือถือของคุณตอนนี้เป็นรูปอะไร คุณอาจอยากลองเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำ ถ้าเราจะบอกว่ามันช่วยให้คุณประหยัดเวลาและเงินได้ แต่เทคนิคนี้ใช้ได้ผลกับหน้าจอบางประเภทเท่านั้น และนี่คือเหตุผลว่าทำไม หน้าจอสมาร์ทโฟนในปัจจุบันแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือจอแบบ LCD และแบบ AMOLED LCD ย่อมาจาก Liquid Crystal Display ซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่ใช้กับหน้าจอทีวี และสมาร์ทโฟนหลายรุ่น ภายในมันเต็มไปด้วยผลึกคริสตัลที่ไม่สามารถเปล่งแสงออกมาได้ด้วยตัวเอง แต่จะต้องนำแสงมาจากแหล่งกำเนิดแสงที่อยู่ด้านหลัง กระบวนการนี้จะกินพลังงานแบตเตอรี่จำนวนมาก และเคล็ดลับการตั้งหน้าจอให้เป็นสีดำจะใช้ไม่ได้ผลกับหน้าจอประเภทนี้ เนื่องจากเมื่อไหร่ก็ตามที่โทรศัพท์ทำงาน แสงก็จะเปล่งไปยังทุกพิกเซล โดยไม่คำนึงว่ามันจะเป็นสีอะไร ส่วนจอ AMOLED ที่สมาร์ทโฟนในปัจจุบันส่วนใหญ่ใช้กันอยู่ ทำจากวัสดุอินทรีย์ที่เรียกว่า Active Matrix ที่สามารถสร้างแสงขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยแสงจากพื้นหลัง ดังนั้นการแสดงแสงสีดำจึงสามารถทำได้ด้วยการปิดพิกเซล ซึ่งจะช่วยให้คุณประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ได้เป็นอย่างดี ถ้าคุณตั้งวอลเปเปอร์สำหรับหน้าจอล็อกและหน้าจอหลักของคุณให้เป็นสีดำ แม้ว่าจอ LCD จะให้ภาพที่สวยงาม แต่จอ OLED ก็มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ายิ่งกว่า มันสามารถแสดงช่วงสีได้กว้างขึ้น และมีเฉดสีเขียวและสีน้ำเงินมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สีขาวที่ปรากฏอย่างเป็นธรรมชาติได้ โดยไม่มีเหลือบสีน้ำเงิน ซึ่งทำให้ภาพที่ได้จะมีดูชีวิตชีวายิ่งขึ้น และนอกจากนั้นมันยังสามารถพับหรือโค้งงอได้ เนื่องจากมันมีความบางเฉียบจริงๆ ถ้ามือถือของคุณไม่ใช่หน้าจอแบบ OLED แต่คุณต้องการประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ มันก็มีเคล็ดลับในการประหยัดพลังงานที่ใช้ได้ผลกับโทรศัพท์ทั่วไปด้วย ใช้เวอร์ชัน Lite แอปโซเชียลมีเดียหรือแอปเพื่อการสื่อสารส่วนใหญ่ในปัจจุบัน มักมีเวอร์ชัน Lite หรือเวอร์ชันที่เล็กกว่าและเบากว่า ซึ่งมันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับสมาร์ทโฟนที่มีพลังในการประมวลผลต่ำ แต่มันก็ใช้งานได้ทั่วโลก และใช้กับโทรศัพท์ทั่วๆไปได้ พวกมันมีฟีเจอร์พื้นฐานที่ไม่ต้องการพื้นที่มากนัก แถมยังทำงานได้เร็วกว่า และกินพลังงานแบตเตอรี่น้อยกว่า รู้ทันศัตรูตัวฉกาจ คุณควรตรวจสอบการใช้งานแบตเตอรี่ และตรวจดูว่าแอปไหนกินพลังงานแบตอย่างผิดปกติ โดยมันจะแสดงกิจกรรมของแอปต่างๆ ในสัดส่วนการใช้งานแบตเตอรี่ภายใน 24 ชั่วโมง หรือภายใน 10 วันที่ผ่านมา ถ้ามีแอปที่คุณไม่ได้ใช้งานมากเท่าไหร่ แต่กลับโผล่ขึ้นมาบน top list หมายความว่ามันอาจมีบั๊กเกิดขึ้น ให้ลองบังคับปิดและติดตั้งแอปนั้นใหม่อีกครั้ง ถ้าหน้าจอของคุณเป็น OLED ให้เลือกใช้โหมดมืด แอปส่วนใหญ่อย่างเช่นโซเชียลมีเดียและหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ตอนนี้มีโหมดนี้กันแล้ว ซึ่งมันช่วยลดการใช้งานแบตเตอรี่ได้ถึง 60% เทียบกับการใช้งานเวอร์ชั่นปกติ แถมมันยังดูเท่ และช่วยถนอมสายตาเวลาที่คุณต้องใช้โทรศัพท์ในที่มืด ปรับค่า GPS ในมือถือของคุณ ถ้าคุณใช้โทรศัพท์ Android ให้ไปที่โหมดตำแหน่งอุปกรณ์เท่านั้น และปิดการใช้งานสแกน Wi-Fi และ Bluetooth ในเมนูการบริการตำแหน่ง สำหรับ iPhone ให้ปิดการใช้งานบริการตำแหน่งทั้งหมด หรือปิดฟีเจอร์อย่าง Popular Near Me หรือ Location Based Ad และตั้งค่า Time Zone ในแท็บบริการตำแหน่ง ปิดการใช้งาน Hey Siri ยกเว้นเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือเล็กน้อยที่จำเป็นจริง ๆ แน่นอนว่าอุปกรณ์จะต้องใช้แบตเตอรี่ ในการคอยฟังคำสั่งอันศักดิ์สิทธิ์นี้ของคุณ และเช่นเดียวกับบริการของ Google Assistant ด้วย นอกจากนั้นมันยังคอยติดตามตำแหน่งของคุณ เพื่อคอยให้ข้อมูลที่มีประโยชน์ ดังนั้นปิดมันซะเถอะถ้าคุณไม่ต้องการจริง ๆ อย่าปล่อยให้แอปอัปเดตตัวเองอัตโนมัติ การ refresh แอปพื้นหลัง จะทำให้แอปของคุณอัปเดตอยู่เสมอ และมันจะคอยอัปเดตให้เราอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าเราจะไม่ได้เปิดใช้แอปเหล่านั้นก็ตาม ฟีเจอร์นี้สิ้นเปลืองพลังงานแบตเตอรี่มาก ดังนั้นจึงควรปิดการใช้งาน และเลือกอัปเดตแอปด้วยตัวเอง เมื่อคุณมีปริมาณแบตที่เพียงพอจะดีกว่า ตรวจสอบว่าฟีเจอร์ทั้งหมดที่คุณไม่ต้องการใช้งานปิดอยู่ ปิดการใช้งาน Hotspot หากคุณไม่ต้องการแชร์ข้อมูลมือถือ ส่วน Wi-Fi ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อตลอด 24 ชั่วโมงเช่นกัน เพราะไม่อย่างนั้นโทรศัพท์จะต้องคอยค้นหา Hotspot อยู่ตลอดเวลา และคุณก็ไม่ควรเปิดบลูทูธทิ้งไว้ด้วย ถ้าคุณไม่ได้ใช้งานหูฟังไร้สาย ลดการใช้ภาพเคลื่อนไหว โทรศัพท์บางรุ่นมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Background Motion ซึ่งเวลาคุณขยับตัวเครื่อง ไอคอนแอปและ Background ก็จะเคลื่อนไหวอย่างมีมิติ เอฟเฟกต์พวกนี้สิ้นเปลืองแบตเตอรี่มาก เช่นเดียวกับ Wallpaper แบบ Live และ Dynamic ลองหันมาใช้อะไรที่เรียบๆจะดีกว่า คุณต้องการระบบสั่นจริง ๆ หรือเปล่า แม้ว่าคุณจะอยู่ในโหมดปิดเสียง แต่ยังเปิดโหมดการสั่นไว้ พลังงานก็จะยังคงถูกใช้ไปอยู่ดี ความจริงแล้วการลดเสียงทั้งหมดของโทรศัพท์นั้นดีต่อแบตเตอรี่เป็นอย่างมาก ถ้าคุณใช้โทรศัพท์ Android ให้ลองใช้แอปหน้าจอล็อก คุณสามารถปรับแต่งการแสดงสิ่งที่สำคัญบนหน้าจอได้ โดยที่คุณไม่ต้องปลดล็อกหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนจากแอปที่คุณเลือก กิจกรรมที่กำลังจะมาถึง สภาพอากาศ เครื่องเล่นเพลง การถ่ายและส่งภาพเซลฟี่ ทุกอย่างสามารถทำได้ โดยไม่ต้องปลดล็อกหน้าจอ และคุณยังสามารถตั้งเวลาการทำงานของมัน เพื่อประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นได้ด้วย ปิดพิกเซลด้วยตัวคุณเอง คุณสามารถติดตั้งแอปเพื่อทำสิ่งนี้ได้ ถ้าคุณใช้โทรศัพท์จอ OLED และเนื่องจากมันมีจำนวนพิกเซลอยู่มาก จึงยากที่จะสังเกตเห็นความแตกต่าง คุณอาจตั้งหน้าจอให้มืดลง โดยขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการประหยัดพลังงานมากแค่ไหน และคุณยังเลือกจำนวนพิกเซลที่ต้องการปิดใช้งานได้อีกด้วย ปิดใช้งาน Push ข้อมูล หากฟีเจอร์นี้เปิดอยู่ โทรศัพท์ของคุณจะดาวน์โหลดอีเมลใหม่ๆ จากเซิร์ฟเวอร์โดยอัตโนมัติ เพื่อช่วยให้คุณอัปเดตอยู่ตลอดเวลา แต่มันจะสิ้นเปลืองพลังงานมาก ทางเลือกใหม่ของคุณคือการปรับลดความถี่ในการรับอีเมลลง เช่นเปลี่ยนจากทุก 15 นาที ให้เป็นทุกชั่วโมงแทน แค่นี้ก็จะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน ล้าง cache ของคุณ หรือถ้ามีเงินสดเหลือใช้ก็ส่งมาให้ฉันได้ <laughs> ฮ่าล้อเล่นนะ ควรตรวจสอบว่าคุณมีไฟล์ชั่วคราว หรือไฟล์ที่ไม่ได้ใช้งานหรือเปล่า แล้วจัดการลบมันซะ เพราะถ้าคุณไม่จัดการ โทรศัพท์ของคุณก็จะทำงานหนักเกินไป และอาจเกิดปัญหาเครื่องร้อนขึ้นบ่อยๆ และนำไปสู่การสิ้นเปลืองพลังงานแบตเตอรี่ได้ ติดตั้งการอัปเดตล่าสุดทั้งหมด มันมีฟีเจอร์ที่คอยรักษาความปลอดภัย และป้องกันบั๊กอยู่ ซึ่งจะทำให้การทำงานของแบตเตอรี่และการ backup โทรศัพท์มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น อย่าออกจากแอปที่คุณไม่ได้ใช้งาน ปล่อยให้มันทำงานในพื้นหลังไปแบบนั้น วิธีนี้จะช่วยหลีกเลี่ยงการรีสตาร์ทแอปใหม่ตลอดเวลา ซึ่งจะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าที่พูดมานี้ยังไม่ประหยัดมากพอ ให้ลองใช้ Hamster Phone ผมดูสิ มันไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ ขอแค่มีวงล้อให้หนูวิ่ง เพื่อชาร์จแบตตัวเองก็เพียงพอแล้ว เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆ ที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส